สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ ก็จะมารายงาน ตารางผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ อาทิตย์นี้ก็จะมีเตะอยู่ ประมาณหลายๆคู่นะครับ ก็คือจะเติมเต็มนัดที่ ยี่สิบเอ็ด ให้ให้มันครบนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คก่อนนะครับว่า ก่อนจากการฟาดแข้งวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ย ทีมที่นำอยู่ในตารางเนี่ยมีความเป็นไป ขนาดไหนแล้ว เริ่มต้นด้วย ลิเวอร์พูลนะครับ แข่ง ยี่สิบ นัด ชนะ สิบสาม เสมอ หก แพ้ หนึ่ง มีอยู่ สี่สิบห้า คะแนน นำเป็นที่หนึ่งอยู่ครับ มาแล้วครับ แมนซีจ่อมาติดๆนะครับ อยู่ลำดับที่สอง แมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง ยี่สิบ นัด ชนะ สิบสาม เสมอ หก แพ้ สาม มีอยู่ สี่สิบสาม แต้มนะครับ แอสตันวิลล่านะครับตามมาลำดับที่สาม แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สิบสาม เสมอ สี่ แพ้ สี่ มีอยู่ สี่ <coughs> ขออภัยครับ มีอยู่ สี่สิบสาม คะแนน ตามมาด้วยอาร์เซนอลนะครับ ลำดับที่สี่ แข่ง ยี่สิบ ชนะ สิบสอง เสมอ สี่ แพ้ สี่ มีอยู่ สี่สิบ คะแนน สเปอร์นะครับ ที่เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมื่อนัดที่อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ แข่ง ยี่สิบเอ็ด ชนะ สิบสอง เสมอ สี่ แพ้ ห้า มีอยู่ สี่สิบ แต้ม เวสต์แฮม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ลำดับที่เจ็ดนะครับ เวสต์แฮมอยู่ลำดับที่หก มี สามสิบสี่ คะแนน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สิบ เสมอ สอง แพ้ เก้า มีอยู่ สามสิบสอง แต้มนะครับ ตามด้วยไบรตันเชลซีเนี่ยพร้อม พร้อมขึ้นเลยนะครับเนี่ย สามสิบเอ็ด คะแนน นิวคาสเซิลหล่นลงมา ที่สิบนะครับ คือนิวคาสเซิลเนี่ยห้านัดหลังนี่แพ้รวด เอ้ย สี่นัดหลังนี่แพ้รวดเลยครับ ก็แข่ง ยี่สิบเอ็ด ชนะ เก้า แรกๆเนี่ยมาดีเลยครับ ชนะ เก้า เสมอ สอง แพ้ สิบ มีอยู่ ยี่สิบเก้า แต้มนะครับ สาม สี่ ลำดับสุดท้ายนะครับ Nottingham Forest กับ Everton นี่มีข่าวเล็กๆ ไม่เล็กนะฮะ ต้องชี้แจงอยู่ ถ้าหากว่าชี้แจงไม่ผ่านเนี่ยก็คือจะโดนตัดอีก สิบ แต้มนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย เอเวอร์ตันเนี่ยโดนมาแล้ว สิบ แต้ม นะฮะ ถ้าโดนอีกเนี่ยจะเหลือ เจ็ด แต้มนะ โอ้โห ไปไหนไม่ได้เลยครับ หล่นอยู่ท้ายตารางเป๊ะเลยนะครับ นี่คือข่าวล่าสุดนะครับ แต่รอ confirm แต่เขา confirm มาแล้วแหละ แต่รอให้ชี้แจง มี Nottingham Forest แล้วก็ Everton นะครับ ถ้าหากว่า ชี้แจงไม่ผ่านเนี่ย คะแนนในตารางลำดับท้ายๆกฎการเงินนะครับจะจะโดนตัดสิบแต้มทันทีเลย ก็จะทำให้ฟอเรสต์มีอยู่สิบแต้มแล้วก็เหลือสิบแต้มแล้วก็เอเวอร์ตันเหลืออยู่เจ็ดแต้มนู่นละหลังๆเชฟฟิลด์นะครับ เป็นไปอย่างนั้นจริงๆแอดไม่แน่ใจว่าต้องต้องต้องยื่นอุทธรณ์ภายในกี่วันหรือว่า ชี้แจงภายในกี่วันนะครับ เพื่อนำมาหักล้าง ก็เป็นปัญหาเนาะทีมรวยเยอะ <laughs> ก็ยังเหลือ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับล่ำๆบอกว่านี่ข่าววงไหนไม่รู้นะครับแอดที่น่ารักของของของช่องนี่แหละ พิมพ์มาบอกว่าเออ แมนซีจะโดนไปสิบห้าแต้มหรืออย่างไรนี่แหละแล้วก็ โดนหักเงินคืนสามร้อยล้านไม่แน่ใจนะครับไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังเฉยๆต้องรอทางนู่นแหละ ทาง epl เขาประกาศมานู่นแหละ และมีข้อมูลที่ชัดเจนแอดถึงจะจะนำมาบอกว่าเออนี่ทางการแล้วแล้วก็มาพิมพ์ในในในตารางต่อไปนะครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับผม สำหรับ สำหรับวันนี้หวยออก <laughs> ขอให้ทุกท่านรวยๆนะครับผมสวัสดีครับ